สวัสดีค่ะยิปซีคีรติค่ะ ช่วงนี้นะคะยิปซีก็งานยุ่งมากๆเลยค่ะ แต่ว่าทุกครั้งที่มีเวลาว่างแล้วก็ยิปซีก็ต้องหาเวลาไปช้อปปิ้งซื้อของมาเข้าครัวนะคะ แล้ววันนี้นะคะยิปซีก็มีเมนูอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพมาลองทำให้ทุกคนได้ชมกันด้วยค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันก่อนเลยนะคะ และนี่แหละค่ะเป็นร้านกาแฟที่ยิปซีชอบมากๆค่ะ เพราะว่าร้านนะคะน่ารักมากนะคะ แล้วก็กาแฟอร่อยมาก และที่สำคัญนะคะ เจ้าของร้านยังน่ารักอีกด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ เจ้าของร้านของเรานะคะพี่วิค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะยิปซีจะมาโชว์ฝีมือการทำอาหารนะคะ มี 2 เมนูพิเศษจะมาลองทำดูนะคะ ก็จะเป็นน้ำปั่นนะคะ แล้วก็ สลัดเพื่อสุขภาพค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มทำเมนูแรกกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งก็คือเมนูน้ำปั่นเพื่อสุขภาพนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้น้ำปั่นที่ยิปซีจะทำนะคะ ก็เป็นน้ำปั่นตระกูลเบอร์รี่ค่ะ ส่วนผสมก็จะมีสตรอเบอรี่นะคะ ราสเบอร์รี่ นี่ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือบลูเบอร์รี่ค่ะ ก็จะใส่โยเกิร์ตลงไปด้วยนะคะ นมสดค่ะ แล้วก็ น้ำเชื่อม นี่เสร็จแล้วค่ะโหน่าทานมากๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเราจะต้องหาหนูทดลองกันก่อนดีกว่าค่ะ <laughs> พี่วินั่นเอง เสร็จแล้วค่ะพี่วิ
โอ้โหน่ากินจังเลยอะค่ะ
ลองเลยค่ะ
<laughs> อืม อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้ยจริงเหรอคะ
จริงค่ะ
แต่ปกตินะคะ ถ้าเกิดจะให้อร่อยยิ่งขึ้นเนี่ยต้องทานกับนี่เลยค่ะพี่วิ นี่
อืม
นี่เลยค่ะ เป็นขนมที่ซีชอบทานมากๆเลย
มันจะไม่อ้วนเหรอคะน้องยิปซี
โอ้ยไม่แล้วค่ะพี่วีเพราะว่านี่นะคะเป็นเลใหม่ค่ะ ใช้น้ำมันรำข้าวลดปริมาณไขมันอิ่มตัวลงตั้ง 50% ค่ะ ถ้าเราไม่อ้วนแน่นอน
งั้นเดี๋ยวขอพี่ลองหน่อยนะคะ
ค่ะเอาเลยค่ะ เป็นไงคะพี่วีหลังจากได้ทานเครื่องดื่มแล้วก็ขนมทานเล่นไปแล้วตอนนี้หิวหรือยังคะ
ก็เริ่มหิวแล้วเหมือนกันนะคะ
อย่างนี้ไปเตรียมเมนูที่2กันเลยดีกว่าค่ะ เป็นสลัดปลาทอดเพื่อสุขภาพค่ะ
โอเคงั้นเราไปเตรียมกันเลยนะคะ
โอเคค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงเมนูที่2ของเราแล้วนะคะ เริ่มจากผักสลัดค่ะ หลายๆสีนะคะ แล้วก็มีนี่ด้วยนะคะ ถั่วแดงนะคะ แล้วก็ข้าวโพดที่ขาดไม่ได้นะคะอันนี้เป็นตัวเอกของเรานะคะ ก็คือปลาชุบแป้งทอดนั่นเองค่ะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ เพราะว่าน้ำมันที่เราจะใช้ทอดเนี่ยเป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นสลัดนะคะ สิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือ <laughs> นี่เลยค่ะ น้ำสลัดค่ะ หลายคนนะคะอาจจะสงสัยว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะคะ อย่างแรกนะคะ มันช่วยลดปริมาณไขมันอิ่มตัวลงทำให้ทานเราไม่อ้วนนะคะ ยังมีสารพิเศษนะคะที่ชื่อว่าโอริซานอลค่ะ ซึ่งสารตัวนี้นะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสวยงามค่ะ แล้วสารตัวนี้เนี่ยก็จะมีอยู่แค่ในน้ำมันรำข้าวโดยเฉพาะเท่านั้นด้วย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ น้ำมันรำข้าวยังมีวิตามินอ e ที่สูงมากๆนะคะ ช่วยในการบำรุงระบบประสาทแล้วก็สมองอีกด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่วีสลัดปลาทอดค่ะ
อืมน่ากินมากเลยค่ะเนี่ย
หอมมากนะคะ หิว หิวยังคะ
<laughs> หิวแล้วค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวชิมกันเลยแล้วกันเนาะ และนี่แหละค่ะเป็นไลฟ์สไตล์วันว่างๆสายยิปซีนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณพี่วิมากนะคะ ที่ช่วยมาเปิดร้านให้ยิปซีได้โชว์ทำอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เราก็หวังว่าเพื่อนๆทางบ้านนะคะ จะนำเมนูที่ยิปซีทำในวันนี้นะคะ ไปลองทำที่บ้านดูด้วยละค่ะ ยังไงวันนี้ก็เวลาหมดแล้ว งั้นเดี๋ยวเราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ